สวัสดีค่ะสำหรับ Cross Asset Investment Series ตอนนี้เราจะมาพูดถึงแนวโน้มการลงทุนภายหลังจากที่การประชุมเฟดได้สิ้นสุดไป ซึ่งก็ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกแกว่งตัวผันผวนรุนแรง แนวโน้มตลาดต่อไปนี้จะเป็นยังไง มีปัจจัยอะไรที่เราต้องติดตามอีกบ้าง ติดตามกันได้จากคลิปนี้เลยค่ะ เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เฟดได้ประกาศขึ้นดอกเบี้ย 0.5% ตามที่ตลาดคาด และออกมาบอกว่ามีโอกาสปรับขึ้นในการประชุมอีก 2-3 ครั้งข้างหน้าอีกครั้งละ 0.5% นอกจากนั้นยังได้ออกมาย้ำว่าการขึ้นดอกเบี้ยถึงครั้งละ 0.75% อย่างที่นักวิเคราะห์บางคนกังวล ยังไม่ได้เป็นสิ่งที่เฟดคิดไว้ในตอนนี้ ในส่วนของการลดขนาดงบดุลจะเริ่มในเดือนมิถุนายน โดยจะลดในวงเงิน 47,500 ล้านเหรียญต่อเดือนในช่วง 3 เดือนแรก หลังจากนั้นจะลดเดือนละ 95,000 ล้านเหรียญ ซึ่งตรงนี้ก็น้อยกว่าที่ตลาดคาด เพราะเดิมตลาดคาดว่าจะลดตั้งแต่เดือนพฤษภาที่ระดับ 95,000 ล้านเหรียญเลย ภาพโดยรวมถือว่าท่าทีของเฟดไม่ได้เข้มงวดเท่าที่ตลาดกังวล ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวขึ้นแรงหลังจากที่ทราบผลการประชุม แต่พอถัดมาอีกวันตลาดหุ้นก็ปรับตัวลงแรงอีกเช่นกัน อันนี้ก็ชี้ถึงบรรยากาศการลงทุนที่ยังเปราะบางจากความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อ ในระยะสั้นเรามองว่าตลาดหุ้นทั่วโลกน่าจะยังผันผวน เพราะฉะนั้นในแง่ของการลงทุนจึงแนะนำให้ถือเงินสดไว้บางส่วน เพื่อที่จะควบคุมความเสี่ยงให้กับพอร์ตการลงทุนโดยปัจจัยที่จะมีผลต่อทิศทางตลาดที่เราจะต้องติดตามมีดังต่อไปนี้ ประการแรกคือเรื่องของสงคราม ถ้าสงครามจบ แรงกดดันด้านเงินเฟ้อก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นโอกาสที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ยแรงๆก็จะน้อยลงไปด้วย ซึ่งก็จะทำให้ตลาดกลับมาปรับตัวดีขึ้น เพราะฉะนั้นเดือนพฤษภาก็ต้องลุ้นว่าสงครามจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าเป็นไปในทางที่ดีขึ้นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการแรลลี่รอบใหม่ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิดในจีน ซึ่งนำไปสู่การล็อกดาวน์ในหลายพื้นที่ เราคาดว่าสุดท้ายสถานการณ์จะสามารถคลี่คลายได้ ซึ่งก็จะทำให้ปัญหาคอขวดของห่วงโซ่อุปทานลดลง ล่าสุดรัฐบาลจีนได้ออกมากล่าวว่าจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจ และไม่ออกมาตรการเข้มงวดในการดำเนินธุรกิจต่อกลุ่มเทคโนโลยีเพิ่มเติม ซึ่งก็จะช่วยหนุนตลาดหุ้นจีนในระยะถัดไปได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือแค่ปัจจัยเรื่องของการล็อกดาวน์ซึ่งยังกดดันตลาดอยู่ถ้าเรื่องนี้จบตลาดหุ้นก็พร้อมที่จะปรับตัวขึ้น เพราะว่า valuation ของตลาดหุ้นจีนปรับตัวลงมาเยอะแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเซี่ยงไฮ้ Composite Index หรือว่าฮั่งเส็ง Index ตอนนี้อยู่ในระดับที่น่าสนใจ สำหรับตลาดหุ้นเวียดนามเดือนที่ผ่านมาปรับตัวลงมาแรงถึง 17% จากจุดสูงสุด ซึ่งการปรับลงเกิดจากการที่ทางการเข้าไปปราบปรามการปั่นหุ้น ทำให้ราคาหุ้นปรับตัวลงมาแรงจนนักลงทุนที่มีการกู้ยืมเงินเพื่อซื้อหุ้นถูกบังคับขาย แต่จริงๆแล้วปัจจัยพื้นฐานไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง GDP คาดว่าจะเติบโตในระดับใกล้ๆ 7% หนุนจากทางภาคการส่งออกแล้วก็การบริโภคภายในประเทศ เพราะฉะนั้นเรามองว่าการปรับตัวลงของตลาดหุ้นเวียดนามรอบนี้ก็ไม่ได้น่ากังวลแล้วก็มองเป็นโอกาสในการเข้าไปซื้อ เรามองว่าโอกาสที่ดัชนี VNI Index จะไปแตะระดับ Base Case ที่ 1,650 จุด และ Best Case ที่ระดับ 1,780 จุดในช่วงครึ่งหลังของปียังมีความเป็นไปได้สูง ในส่วนของตลาดหุ้นอื่นๆ Valuation ได้ปรับตัวลงมาหมดทุกตลาดเลย ชี้ว่าตลาดหุ้นสะท้อนปัจจัยลบไปมากพอสมควรแล้ว สังเกตได้จาก Forward PE ของหลายๆตลาดที่อยู่ในระดับ -1 SD หรือต่ำกว่านั้น รวมถึงคะแนน MomentumScore ซึ่งอยู่ในโซน Oversold เพราะฉะนั้นถ้าสถานการณ์ต่างๆคลี่คลายก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการแรลลี่รอบใหม่ ซึ่งเราคาดว่ามีโอกาสเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายน สำหรับทองคำ การขึ้นอัตราดอกเบี้ยอาจทำให้ตลาดมองว่าทองคำจะมีความน่าสนใจน้อยลง แต่เรามองว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ที่จะสามารถ hedging ความไม่แน่นอนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างประเทศ รวมไปถึงสงครามเย็นที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นทองคำยังจำเป็นที่จะต้องมีไว้ในพอร์ตเพื่อกระจายความเสี่ยงให้กับพอร์ตการลงทุนในช่วงปลายวัฏจักรเศรษฐกิจนี้ ก็ขอจบมุมมอง Cross Asset Investment Series ตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจเนื้อหาแบบนี้สามารถติดตามคลิปของเราได้ในตอนถัดๆไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ